สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Run EZ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอท่าวิ่งประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่า หลาย ๆ ท่านมีสอบถามเข้ามามากมายที่ว่าผม ไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนโดยที่ไม่ได้ซ้อมเลย แล้วก็สามารถจบได้อย่างสบาย ๆ เลยก็เลย มีอันนึงที่ผมอธิบายว่า เพราะว่าผมวิ่งแบบ ใช้พลังงานน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการวิ่งแบบประหยัดพลังงานเนี่ยมัน วิ่งแบบไหนนะครับ คืออันดับแรกมันจะอยู่มีเงื่อนไขอยู่ 3 อัน อันดับแรกคือ การเคลื่อนไหว คุณต้องเคลื่อนไหวให้น้อยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ 2 ก็คือคุณต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก นะฮะ ถ้าใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะ เราก็จะทำให้เราเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับ และอันดับ 3 คุณต้องใช้ แรงจากธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อครับว่า แต่ละข้อเนี่ยทำกันยังไง หรือว่ามีแนวคิดยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเรื่องกล้ามเนื้อก่อน กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะฮะ ก็ ถ้ามัดเล็กเนี่ยเราจะใช้ก็คือจะเป็นลักษณะตรงแถวๆข้อเท้าหรือน่องหรือสะโพกนะครับ คือไม่ใช่มัดใหญ่นะฮะ ถ้ามัดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อชุดนี้ชุดหน้าขาเนี่ยที่เวลา ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมทำคลิปผมก็จะบอกเสมอว่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อชุดนี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดใหญ่ แล้วถ้าเราใช้มันมากๆเนี่ยมันจะกินพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ อันดับที่ 2 คือเป็นเรื่องของการขยับตัวน้อยๆ ในความหมายเนี่ยมันก็ต้องแบ่งเป็น2ประเด็น ประเด็นแรกอย่างช่วงตัวนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยคือตัวมันต้องไม่ส่ายบิดไปบิดมาก็คือขยับตัวน้อย แขนก็แกว่งอย่างถูกต้อง คือไม่ใช่แกว่งมากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ อันนี้คือช่วงบน แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คืออีกเรื่องคือเรื่อง การลอยตัว คือเราต้องวิ่งให้การลอยตัวเนี่ยต่ำพอการลอยตัวต่ำเนี่ยแรงจะเปลืองน้อยนะครับ อันนี้ 2 ข้อแล้วเนาะ อันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องการใช้แรงจากธรรมชาติ การใช้แรงจากธรรมชาติเป็นยังไง ก็คือว่า ถ้าคนที่ศึกษาอยู่ก็จะรู้เคยได้ยินมาที่ว่าเป็นการ เรียก post running หรือก็มีการโน้มตัวเพื่อให้แรงดึงดูดนะครับพอเราโน้มตัวปุ๊บเนี่ยหน้าเราจะขมำจะมีแรงดึงดูดที่ทำให้เราพุ่งไปข้างหน้านะครับ เราก็จะวิ่งลักษณะนี้ไปนะฮะ อันนี้คือคอนเซปต์หลัก 3 อัน เดี๋ยวต่อไปเรามาดูว่า แล้วเรา ถ้าวิ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูทีละ step เลยนะครับเรามาเริ่มจากการ ส่งแรงจากขานะครับดูนะครับคืออันดับแรกเนี่ยพอเราเท้าเราลงมาใช่ไหมพอวางเสร็จ เราก็ปล่อยขาไปด้านหลัง นะครับเปิดส้นนะฮะเนี่ยตรงนี้มันจะไปข้างหลังหน่อยแล้วก็ออกมาแค่นี้เอง นะครับช้าๆมาวางใช่ไหมแล้วก็ไปด้านหลังนี่ ตรงนี้คือเราเปิดข้อเท้าเปิดส้นเท้า แค่นี้เองนะฮะ อันนี้คือ step แรกคือพูดง่ายๆคือวางไปแล้วแล้วปล่อยไปด้านหลังเปิดส้น ตรงนี้ นี่เห็นไหมประมาณนี้ นะครับนี่คือ step แรกคือการส่งแรงพอเราเปิดส้นเนี่ย แรงมันจะถูกส่งมา ถ้าเรางอ แรงจะส่งแบบ ไปด้านนี้แต่ถ้าเกิดเราขาตึง มันจะส่งขึ้นมาด้านบนที่สะโพก อันนี้ step ที่2คือสะโพกเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราแค่บิด เหมือนบิดให้มันมาอย่างเงี้ยมันก็จะมา ด้านหน้าเองแค่นี้เองง่ายๆ คือเราปุ๊บตรงเนี้ยเราจะรู้สึกตึงสะโพกเล็กน้อย อันนี้คือ step ที่2คือพอเราเปิดปุ๊บแรงจะส่งมานะครับ ขาต้องตึงๆหน่อย แล้วมันจะพุ่งขึ้นมาที่นี่ตอนนี้เราบิดสะโพกคือเหมือนควงสะโพกให้มันไปด้านนี้ คือเราจะไม่ใช้ยกอย่างนี้ เราใช้สะโพกบิด แค่นี้นิดเดียว มันจะบิดนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยขาเนี่ยมันจะไม่แทงขึ้นไป อันนี้สำคัญนะอันนี้ค่อนข้างยาก นี่ step ที่2พอ step ที่3ปุ๊บพอเราบิดไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บ ขามันจะลงมา พอลงเนี่ย มีคำถามเยอะว่าไม่ลงนี้นะอย่างนี้ไม่เอาเขย่งนี้ไม่ได้ เขย่งเนี้ยเราจะเปลืองแรงเพราะว่าเราต้องเกร็งข้อเท้าสู้เพราะฉะนั้นลงเกือบเต็มเท้า ลงเกือบเต็มเท้าแล้วไล่ไป แล้ว step มันก็จะวน ลองดูนะครับ บอกก้าวเสร็จปุ๊บ ถอยไปด้านหลังเปิดแล้วก็ควงมาวาง ง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรเลยนี่คือช่วงขา นี่ช่วงบนวิ่งยังไงช่วงบนก็คือคุณก็กลับมาเนี่ย มือ อยู่ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็แกว่ง โดยที่ตัวเนี่ยอยู่นิ่งๆ ไม่ส่ายไม่โยกแกว่งเฉพาะแขนแค่นี้เองกระตุกไปให้รู้สึกว่าตึงบริเวณหัวไหล่นิดนึงนะครับตึงพอดึงไปเนี่ยมันจะตึง เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกโดยการเริ่มจาก เราเดินเพื่อจับความรู้สึกก่อน อันดับแรกนะเดี๋ยวเราเดินจับความรู้สึกก่อนว่าเฮ้ยมันรู้สึกยังไงเสร็จแล้วเราค่อยไปวิ่ง step จะเป็นงี้ครับ ง่ายไหม เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองมาดูว่าวิ่งจริงมันจะเป็นยังไง เดินก่อนแล้วไปวิ่งจริงว่าจะเป็นไงนะครับตามมาครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเดินก่อนก็คือโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ปล่อยขาไปด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นสะบัดสะบัดเงี้ย คือพยายามให้ขาหลังตึงแต่ไม่ตวัดขึ้นนะ ตึงเฉยๆแล้วก็เปิดส้นเท้ามาเปิดส้นเท้ามาเปิดแค่นี้เองแล้วก็รู้สึกว่าบิดสะโพกนิดนึงแต่ไม่ขาไปด้านหน้าแค่นี้เองง่ายๆ โอเคนะครับก็เมื่อกี้ก็วิ่งให้ดูแล้วนะครับตอนวิ่งช้าผมก็จะวิ่งประมาณเพจ6ต้นๆเนาะกับเร็วนี่ก็คือเพจ5ต้นๆจะเห็นว่า ถ้าดูจากลักษณะการวิ่งฮะ มันจะไม่ได้แทงขาไปด้านหน้ามันจะปล่อยขาลากไปด้านหลังแล้วก็ไล่ไป ดังนั้นเนี่ยถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม ก็ถ้าทิ้งขาไปด้านหลังเยอะๆมีการสะบัดข้อเท้าเพิ่มขึ้นไปนะครับคือมีการกดลงไปให้แรงขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้ไม่ได้หมายความว่าผมวิ่งประหยัดพลังงานแล้วผมจะวิ่งช้าอย่างเดียวผมก็สามารถเร่งความเร็วทำความเร็วได้สำหรับเพซีเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้นะครับ โอเคนะครับจะเห็นว่า ลักษณะการวิ่งโดยรวมภาพองค์รวมเนี่ยมันเหมือนเราผลักตัวเองไปข้างหน้าเราไม่ได้ยกขาไปวางแล้วก็เพื่อที่ผลักตัวอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้น step มันจะมีแค่ผลักคือดันถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกภาพถึงเหมือนเราเล่นสเก็ตบอร์ดเรายืนบนสเก็ตบอร์ดนะเราถีบให้ไปเรื่อยๆมันก็จะไหลไปไหลไปอย่างฮะแล้วถ้าเกิดจังหวะของคุณสามารถ ลื่นไหลคือไม่มีติดขัดเลยไม่เกร็งนะครับมันก็จะเป็นวงรอบเหมือนเราปั่นจักรยานธรรมดาเราถีบแล้วเราปล่อยถีบแล้วเราปล่อยมันก็จะไหลของมันไปเองแล้วเนี่ย การใช้พลังงานก็จะไม่มากนะครับแล้วเนี่ยลองไปฝึกกันดูครับ จริงๆแล้วในการฝึกอันนี้มันจะมี อยู่2คลิปที่ผมทำนำเสนอก็คือเรื่องการดิวโดยใช้ ที่ดิวบอกว่าดิวแล้วตัวไม่เด้งนะฮะนั่นเป็นการใช้ข้อเท้าแล้วก็ใช้น่องนะครับตรงนั้นก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการ วิ่งรอบขาสูงโซน2รอบขาสูงนั่นก็เป็นการฝึกการควงสะโพกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปฝึกตามคลิปนะครับ2คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ท้ายลิงก์นะครับท้ายคลิปว่าคลิปไหนนะฮะก็2คลิปนี้จะเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานที่ก่อนจะมาเป็นท่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้ก็คิดว่าคง มีประโยชน์นะครับแล้วก็คงเข้าใจนะฮะพยายามจะอธิบายอยู่ถ้ายังไงก็สอบถามมาได้ตามมาได้ที่แฟนเพจ Run EZ ก็ได้นะครับมาตั้งคำถามไว้เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ